ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็พบกับช่างกอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับก็พอมีเวลามา ทำคลิปนะครับก็หลังจากที่ ไม่ค่อยว่างเลยนะครับช่วงนี้ก็มัวแต่ทำงานหลักนะครับก็คือ ทำตู้ลำโพงบลูธูทครับส่งให้กับลูกค้านะครับ ทีนี้ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ลำโพง2นิ้วนะครับ2นิ้ว ที่ กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้นะครับก็จะเป็น2นิ้ว ตัวนี้นะครับหน้าตาก็จะคุ้นๆนะครับคุ้นๆถ้า สายช่างหรือคนที่ทำ DIY ก็น่าจะรู้ดีนะครับ คุ้นรูปร่างหน้าตา นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ คนก็จะให้ ฉายานามเรียกเขาว่า HK นะครับ HK ขนาดก็2นิ้ว นะครับ2นิ้ว ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของวันนี้ก็ ลำโพง HK ตอนนี้ มีการทำออกมา ซึ่งเป็นลำโพงที่ทำออกมาหน้าตาคล้ายๆกัน ผมเข้าใจว่าน่าจะทำมาทดแทน ลำโพง HK ตัวเก่าที่ ได้เลิกผลิตไปแล้วแล้วก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วจากสต็อกนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะครับที่ผมถือขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานตัวเก่านะครับที่ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็สภาพก็จะโทรมๆนิดๆมี รอยขี้เกลือนะครับรอยขี้เกลือหน่อยๆร่องรอย สภาพการเก็บนานนะครับ ส่วนตัวขวามือนะครับตัวนี้ เนี่ยจะเป็นงานผลิตออกมาใหม่นะครับผลิตออกมาใหม่ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ขนาดก็เท่ากันเลยนะครับ ขนาดเท่ากัน แม่เหล็กนะครับ ขนาดความโตของแม่เหล็กก็ อยู่ประมาณ 2.2 ประมาณ 2.7 หรือ 2.8 นะครับ ไม่มีเวอร์เนียร์ วัดคร่าวๆความสูงก็ ประมาณ 2.5 ถึงหรือ 2.7 นะครับก็ต้องวางกับพื้นอันนี้ก็เป็นประมาณการคร่าวๆเนาะ นี้ <coughs> ตัวเก่า ก็ เหมือนตัวเก่าจะ ถ้าวางในลักษณะเสมอกันนะครับก็เท่ากันเลยนะ เท่ากันเลย หน้าตาเหมือนกันมากนะครับเหมือนกันมาก ทีนี้เนี่ยจุดสังเกตก็คือ ง่ายๆเลยนะครับซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่จะเป็นงานตัวเก่านะ งานตัวเก่าอันนี้คืองานตัวใหม่เนาะ ตัวเก่าเนี่ย ลักษณะของ ตัวขอบนะครับโดนัทเนี่ยเขาจะมีความใหญ่อวบนะครับใหญ่อวบ ส่วนตัวใหม่เนี่ย จะรู้สึกว่าจะมีความ ลอนเล็กกว่านิดนึงนะครับเล็กกว่านิดนึงฮะถ้าเราวางเทียบกันอย่างนี้ก็ชัดเจนอยู่เนาะว่ามันมีความเล็กความใหญ่แตกต่างกัน นะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> จุดต่อมานะครับจุดต่อมา ก็ จุดเชื่อมต่อ แม่เหล็กนะครับ ก็ ดูเหมือนจะคล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเก่าเนี่ยจะมีความหนากว่านิดนึงนะครับ ถ้าเทียบจากน้ำหนักมือนะครับตัวนี้จะหนักกว่า ตัวนี้รู้สึกจะเบากว่าผมไม่ได้ ลืมเอากระช่างมาชั่งน้ำหนักเทียบกันว่าต่างกว่ากันมากน้อยขนาดไหน ก็ ทีนี้ก็ มาดูในเรื่องของขดลวดนะครับไว้คอย ผมเอาไฟเข้าใกล้ๆกัน ขดลวดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเห็นชัดไหมเนาะอ่ะ นี่ผมวางลักษณะลำโพงที่ มันพอมันเสมอกันมันไม่เห็นเนาะ อ่ะเอาลองเปลี่ยนท่านี้ อ่ะนะครับ น่าจะพอเห็นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนะกล้องผมมันไม่โฟกัสนะ ขดลวดเนี่ย <coughs> ขดลวดนะครับงานตัวนี้นะครับตัวด้านบนเนี่ยตัวบนเนี่ย ขดลวดถ้าดูจากตำแหน่งนะครับดูจากตำแหน่ง ขดลวดตัวนี้รู้สึกว่าจะมีความสูงกว่า ถ้าดูจากระยะนะครับจากระยะของ ขดลวดกับฐานนะครับฐาน spider นะครับ กับฐาน spider ตัวงานตัวเก่าเนาะ ขดลวดมันก็จะ ดูสูงกว่าหน่อย ถ้าตัวนี้ก็ ถ้าดูเทียบกันเหมือนจะต่ำกว่านิดนึงนะครับเหมือนจะต่ำกว่านิดนึง นิดเดียวแต่ ในส่วนลึกเนี่ย <coughs> ก็ผมไม่แน่ใจว่ามัน เท่ากันไหม จะกรีดให้ดู <coughs> ก็รู้สึกว่าสินค้าก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองหาตัวที่มันชำรุดมากรีดดู แต่ทีนี้ก็ ส่วนตัวแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กไดโอไนเมียมนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย รู้สึกว่าก็ทำมาค่อนข้าง เหมือนเกือบ 100% นะครับเหมือนเกือบ 100% ก็จะมีความต่างก็คือ ตัวขอบที่เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ ขอบโดนัทนะครับมีความเล็กกว่าแล้วก็ ความแข็ง รู้สึกว่าจะแข็งกว่าตัวเก่านิดนึงครับไม่มาก ทีนี้ก็ ลองเสียงกันดีกว่าเนาะว่า มีความแตกต่างกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับลองไปพร้อมกันเลยดีกว่า ก็วันนี้ก็จะใช้ แอม ตัวนี้นะครับตัวนี้แอม20 วัตต์นะครับเป็นตัว test เนาะ ก็เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลอง test เสียงตัวเก่าก่อนนะครับ อันนี้มันไม่มีตู้นะครับก็เลยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเบสนะแต่ว่า ดอกลำโพงก็ เพลง ทีนี้เรา ลองเทสดูตัวใหม่ดูมั่งนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันไหม ก็เท่าที่ลองฟังดูนะครับ ฟังในรูปแบบนี้โดยที่ไม่ได้ลงตู้เนี่ย เสียงเดียวกันเลยนะครับเสียงเดียวกันเกือบ 100% เลย ทั้งเสียง tweeter ที่ออกมาเสียง mid bass นะครับ การขยับเคลื่อนที่ของหน้าดอกลำโพง ก็เท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยทีนี้เนี่ย ส่วนตัวไหนจะทำ ออกมาได้ดีกว่ากันเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปอยู่ที่ตู้แล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ตัวใหม่นี้ก็ รู้สึกว่าเสียงเนี่ยน่าจะเสียงเดียวกันเลยแหละเดี๋ยวสลับไป เป็นตัวนี้อย่างเดิมตัวเก่า
Mọi người nhá, ở đây nhá, những ai dân chơi biết nghe phát biết nhạc này nhạc gì luôn.
ตัวเก่าแต่ถ้าฟังดีๆนะครับก็เหมือนว่าตัวเก่าเนี่ย จะมี mid bass ที่มากกว่าเนื้อเบสที่มากกว่านิดนึงแต่เสียง tweeter รู้สึกว่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เอาใหม่อีกทีตัวใหม่นะครับ เบสจะรู้สึกตึงๆกว่าตัวเก่านิดนึง แล้วก็การขยับของหน้าดอกก็ ไม่ต่างกันมากครับไม่ต่างกันมาก อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของ ขอบของเขาที่มันลอนเล็กกว่าหน่อย มันจะเบสจะรู้สึกตึงๆกว่าหน่อยนะครับ เสียง tweeter ก็ใช้ได้ครับก็ถือว่าไม่หนีมาก สลับไปตัวเก่าอีกรอบนึง ตัวเก่าเนี่ยจะมีความชัดเจนกว่า นะครับชัดเจนกว่า แต่ไม่มากครับนิดเดียวนิดเดียวเลยไม่เยอะ แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยก็ อีกไม่นานก็น่าจะหมดสต็อกแล้วครับน่าจะหมดในสต็อกแล้ว ก็ต่อไปก็คงน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ต้องใช้กันต่อไปนะครับเพราะว่า ในบรรดา2นิ้วนะครับก็รู้สึกว่าก็จะมีตัวนี้แหละที่เสียงค่อนข้างครบหน่อยนะครับที่ฟังแล้วรู้สึก smooth หน่อย เบสกลางแหลมออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับ สำหรับดอก2ตัวนี้นะครับตัวใหม่ ตัวเก่าเนาะสังเกตได้ง่ายนะครับตัวเก่า ขอบโดนัทก็จะใหญ่ๆหน่อย อยู่ที่เดิม ใหญ่ๆหน่อย นะครับ จะดูใหญ่ๆหน่อยเนาะ นิดเดียวครับใหญ่กว่ากันนิดนึง ส่วนความสูงของแม่เหล็ก ความโตของแม่เหล็กก็อยู่ในระดับ ที่เท่ากันนะครับเท่ากัน แนวเสียงก็ นิดหน่อยไม่หนีกันมากนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับเสียงใช้ได้เลย ไม่ถึงกับว่า แย่นะครับถือว่าดีถ้าเทียบกับของเดิมก็ อาจจะ ด้อยกว่านิดเดียวครับนิดเดียวไม่ถึง 5% นะครับความด้อยนะครับ แต่น้ำหนักก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงแต่ว่า รู้สึกว่า ตัวเก่าเนี่ย ถ้าจากน้ำหนักมือนะครับจากน้ำหนักมือ รู้สึกว่าตัวเก่าจะมีน้ำหนักมากกว่าหน่อยนะครับพอดีวันนี้ เครื่องชั่งผมหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดูสักหน่อยว่า แตกต่างกันมากไหมแต่ว่าผมไม่ว่าไม่มากนะครับไม่มากหรอกก็จากน้ำหนักมือนิดเดียวนะครับ นิดเดียวในเรื่องของเสียงก็แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ สำหรับท่านที่ ชื่นชอบแล้วก็ใช้ลำโพงรุ่นนี้อยู่กลัวว่าลำโพงรุ่นนี้ จะหมดจะไม่มีแล้วนะครับ จะหายากนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ พี่จีนเขา ทำออกมาให้แล้วเนาะทำมาให้ใช้กัน มีใช้กันแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วก็ ราคาก็น่าจะค่อยๆปรับลดลงนะครับ เราก็จะมีต้นทุนในการทำลำโพงนะครับที่ถูกลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ราคาต้นทุนค่อนข้างแพง เพราะว่า มีน้อยนะครับ มีน้อยแล้วก็ หายาก เพราะว่ามันน่าจะใกล้จะหมดแล้ว สำหรับงานตัวเก่านะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ละ ตัวใหม่ โอเคครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับลำโพงรุ่นนี้เนาะ ผมเองก็มีขายอยู่นะครับ ถ้าเกิด อยากซื้อไปลองนะครับ ซื้อไปลอง ก็มีทั้ง ตัวเก่าตัวใหม่ แต่ตัวเก่าของผมก็จะหมดแล้วล่ะ ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ที่ใต้คลิป ก็สำหรับท่านที่ อยากลองนะครับ ก็ สั่งซื้อไปลองกันนะครับ สวัสดีครับ